สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูนะคะแอปเปิลหนึ่งลูก เราจะเหลือกินเท่าไหร่นะคะ <laughs> คือจริงๆมันเป็นแอปเปิลที่ช้ำนะคะ ไม่ได้เสียอะไร ก็ที่เหลือก็คือจะเอาให้ไก่นะคะ แต่เคยได้ยินไหมคะว่าแอปเปิลหนึ่งลูกห่างไกลหมอหนึ่งวัน นี่เป็นสุภาษิตฝรั่งเนาะ โดยปกติเขาก็จะบอกว่าเออกินแอปเปิลไปเหอะกินไปวันละลูกวันละลูก มันก็จะไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ <laughs> ส่วนคนที่สายลดน้ำหนักก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ แทนที่จะได้แบบลูกประมาณอย่างนี้นะคะ ไม่ค่ะ <laughs> เราได้ประมาณนี้ นี่เลยนะคะ ผอมแน่ค่ะ <laughs> ลูกนึงเหลือแค่นี้ค่ะ หั่นไปหั่นมา เพราะว่า <laughs> ช้ำหมด <laughs> ผอมจริงๆนะคะ แต่ไก่อะอ้วน